สุรินทร์ยังไม่มีคำสั่งปิดปราสาททั้งสองแห่งตาเมือนธม ตาควายนักท่องเที่ยวยังคงเข้าเที่ยวชมตามเวลาที่กำหนดได้เช่นเดิม แต่ห้ามทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ยั่วยุปลุกปั่น สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชายิ่งนานวันยิ่งเกิดความปั่นป่วน และสร้างความวิตกกังวลให้ประชาชนทั้งสองประเทศ เมื่อมีการปิดจุดผ่านแดนเพิ่มขึ้นอีกจากทั้งฝั่งไทยและกัมพูชา เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน 2568 ผู้สื่อข่าว รายงานบรรยากาศที่ปราสาทตาเมือนธม บ้านหนองคันนา ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ยังคงเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทย และชาวกัมพูชาเข้ามาเที่ยวชมตัวปราสาทได้ตามปกติตามเวลาที่กำหนดคือ 9 ถึง 15 นาฬิกาของทุกวันเช่นเดียวกับปราสาทตาควาย และยังไม่มีมาตรการเพิ่มเติมออกมา แต่มีการห้ามทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ยั่วยุปลุกปั่น ขณะที่นักท่องเที่ยวและคณะที่มาจากหลายหน่วยงานในฝั่งไทย ก็ยังคงนำสิ่งของมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ทหารไทยที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ทั้งที่ปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธมอย่างคึกคักตลอดทั้งวันเช่นเดิม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทหาร และจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ว่า จะมีการปิดปราสาทห้ามนักท่องเที่ยวเข้าหรือไม่ ซึ่งขณะนี้ยังไม่พบว่ามีคำสั่งออกมาแต่อย่างใด หากมีคำสั่งลงมาก็จะปฏิบัติตามแนวทางเบื้องบนต่อไป